ผมบุญยืนสุขใหม่นะครับตัวแทนจากสมัชชาคนจนนะครับก็มีคำถาม อยู่ 3-4 คำถามนะครับที่อยากจะถามก็คือในส่วนของกรณีของเมื่อกี้นะครับที่เราออกแบบที่ฟังไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลออกแบบในการ ร่างสสรมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งแบบเลือกตั้ง โดยตรงแล้วก็แบบตั้งเลือกตั้งด้วยแล้วก็ แต่งตั้งด้วยทีนี้ว่าเราจะ การันตีได้อย่างไรว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแบบเลือกตั้งทั้งหมดแต่ว่าเราจะได้มาซึ่งความหลากหลายของสสรนะเพราะแต่ละแบบที่เสนอมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้อธิบายถึงความหลากหลายก็พูดถึงแค่ประเด็นนักศึกษาแต่ถ้าเกิดประเด็น เกษตรกรหรือประเด็นแรงงานที่คือถ้าเลือกตั้งในเขตจังหวัดเนี่ยแรงงานที่เขาย้ายมาอยู่นอกพื้นที่จะทำยังไงเขาจะเลือกยังไงนะครับหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มชนเผ่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอันนี้คือเขาจะสามารถเข้ามีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญยังไงนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนอีกประเด็นที่สองก็คือประเด็นในเรื่องของสัดส่วนชายหญิง หรือความหลากหลายทางเพศเมื่อกี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของสัดส่วนชายหญิงเนี่ยควรจะต้องเอามากำหนดไหมเพราะวันนี้เราก็กำลังที่ผลักดันให้ผู้หญิงได้มีบทบาททางการเมืองมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันในเรื่องของร่างสสรไม่ได้มีการพูดถึงว่าเอ๊ะมันจะต้องมีประเด็นนี้เข้ามาหรือไม่นะครับแล้วก็ในกลุ่มของ LGBT ควรที่จะมีเขามีบทบาทร่วมในตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็เห็นว่าครั้งที่แล้วนี้ในประเด็นของ LGBT ก็คว่ำกลางสภานะครับฉะนั้นเองก็ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะตั้งคำถามนะครับว่า ใน พอดีเห็น พระคุณเจ้ามาด้วยนะครับซึ่งพระคุณเจ้าก็เป็น ประชากรของไทย จำนวนหนึ่งประมาณ 3-4 แสนรูปที่มีอยู่ในปัจจุบันควรที่จะต้องมีสิทธิ์ เลือกตั้งทั้งในส่วนของสสรแล้วก็เลือกตั้งทั้งในส่วนของสสด้วยแล้วสวถ้าเกิดสวจะต้องมาจากการเลือกตั้งด้วยหรือไม่เพราะผมว่าจริงๆแล้วประเด็นปัญหาพวกนี้มันก็เยอะมากหรือแม้กระทั่ง พระคุณเจ้าเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในสสรหรือสสด้วยหรือไม่ นี่คือประเด็นที่บางทีเราก็ต้องตั้งคำถามนะว่าก็เป็นคนกลุ่มนึงที่อยู่ในสังคมแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการบริหารงานของประเทศหรือว่าได้รับผลกระทบจากกฎหมายของรัฐเหมือนกันนะครับส่วนอีกประเด็นคำถาม อีกอันนึงนะครับที่อยากจะ ในเรื่องของกรอบระยะเวลานะครับคือบางทีเนี่ย ก็เข้าใจนะครับว่าที่เสนอมันก็มีหลายส่วนทั้งของเก่าก็มี240มี180มี120เรา ฉบับที่กำลังเสนอกันเนี่ยก็คือ120แต่จริงๆแล้วท่านเร็วเกินไปเนี่ย คือ บางทีมันอาจจะลงไปรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนเนี่ยได้ ครอบคลุมทุกมิติหรือไม่เพราะว่าอย่างในส่วนของสมัชชาคนจนเองเนี่ยเราใช้เวลาเกือบปีนะครับที่หรือแม้กระทั่งของอาจารย์สอนวโนเนี่ยที่ได้ ขับเคลื่อนกระบวนการตรงนี้มาเนี่ยเราใช้เวลาเกือบปีในการที่จะ ไปลงสอบถามหาความคิดเห็นของประชาชนว่า รัฐธรรมนูญที่เขาอยากจะเห็นหน้าตาที่เขาอยากเห็นในหน้าตาเป็นอย่างไรมันก็ยังไปคือมันก็ยังได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่า โอเคแหละเรามีการเลือกตั้งมาแล้วนะครับแต่ว่าเราใช้เวลาเพียงแค่120 วันนะครับมันจะนำกลับไปให้ประชาชนได้ทบทวนหรือเปล่ามีเวลาเหลือพอตรงนั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าเวลาตรงนี้เวลาเท่าไหร่ถึงควรที่จะเหมาะสมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ประเด็นเลือกตั้ง ที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องกกต.นะครับอันนี้ผมเสนอเลยก็แล้วกันว่า เมื่อเราจะเลือกตั้งสสร.เราก็เลือกตั้งกกต.ไปพร้อมกันเลย นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันน่า จะดีเพราะว่าเราจะได้ผ่านมาจากการเลือกตั้งเลยนะครับเป็นแพ็กเกจมาเลยนะครับแล้วก็ ครับก็ในเบื้องต้นก็คงจะประมาณนี้ครับแล้วก็ที่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของรัฐธรรมนูญต้อง มาจากก็คือเป็นมาจากอำนาจของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ มีคำถามอีกในประเด็นต่อไปอีกไหมคะ มีทางด้านหน้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมมี3ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าอันนี้คือมันน่าจะเป็นประเด็นก่อนที่จะมีสสรเลยก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยก็บอกแล้วว่าสสรที่ต้องการมันเป็นอะไรยังไงบ้างแต่คำถามของผมก็คือว่าภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยการเลือกสสรเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในทางความเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้คือคำถามแรกนะฮะมันเป็นไปได้แหละแต่ว่ามันจะสร้างความบอบช้ำในมิติอื่นไหม อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือว่า เราจะค่อนข้างมีความกังวลมากเกี่ยวกับการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนจากทุกภาคส่วนแต่ทีเนี้ยคำถามก็คือว่าเราจะรับประกันในการเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสมาชิกของสสรได้อย่างไรในเมื่อสสรแต่ละคนเนี้ยเขาต้องใช้จำนวนเสียงมากเหลือเกินอย่างเช่นเมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่แล้วว่ามัน 300,000 กว่าคนต่อ1คนอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาอาจจะเป็นตัวแทนของบางกลุ่มแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นเนี่ยเขาจะทำอย่างไร อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่ให้ลองช่วยตอบนะครับว่าแบบมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีให้มีการเลือกตั้งแบบสล็อตแปลว่าสล็อตนี้เป็นของนักเรียนนักศึกษาสล็อตนี้เป็นของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อันนี้เป็นข้อเสนอนะฮะ อันนี้เป็นคำถามข้อสุดท้ายก็คือว่า เราค่อนข้างที่จะคำนึงถึงการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อทำให้รัฐธรรมนูญนี้มาเป็นของประชาชนให้มากที่สุด แต่ทีนี้เนี่ยผมก็มีข้อสังเกตว่าอย่างเช่นปี 2540 เนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เราเรียกว่าดีที่สุด น่าจะเข้าถึงประชาชนอย่างถึงที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมาถึงเวลารัฐประหารเนี่ยมันกลับล้มลงไปโดยที่ประชาชนก็ไม่ค่อยได้รู้สึกห่วงแหนขนาดนั้น อันเนี้ยเลยเป็นคำถามว่าเราจะทำอย่างไรให้กระบวนการของสสรหรือว่ากระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันเกิดความห่วงแหนที่ให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเสียดายและไม่อยากจะเสียมันไป เพราะว่าพูดตามตรงฮะต่อให้เราจะออกแบบรัฐธรรมนูญมาดีแค่ไหนป้องกันการรัฐประหารแค่ไหนเนี่ยอำนาจของทางกฎหมายฮะมันก็ยืนพื้นอยู่บนเรื่องอำนาจทางการเมือง การรัฐประหารก็เป็นอำนาจทางการเมืองอย่างหนึ่ง เวลาคุณจะสู้เนี่ยมันสู้ด้วยเรื่องอำนาจทางกฎหมายไม่ได้ฮะมันต้องมีอำนาจทางการเมืองของประชาชนเข้ามาเกื้อหนุน อันนี้ก็3ประเด็นนะฮะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปขอเป็นคำถามประเด็นสุดท้ายนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้ของผมนะครับ คือการออกเสียงประชามติเนี่ยว่าจะถามคนที่เป็นสสรเนี่ยว่าผู้ร่างเนี่ยจะร่างแบบไหนเนี่ยผมคิดว่า มันก็ควรครอบคลุมประเด็นของอะไรนะครับไม่เป็นของพรรคการเมืองอยู่ส่วนหนึ่งแต่มันจะเป็นการตั้งคำถามว่าเรายังจะแก้หมวด1หมวด2หรือเปล่าหรือว่าเราจะทำยังไงเนี่ยเพื่อให้แรงปรารถนาของมวลชนที่อยู่ที่ออกมาต่อสู้เนี่ยให้มีความหมายมากขึ้นนะครับแล้วการผมก็เลยอยากตั้งคำถามอีกว่าการที่เราจะ manage ผู้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย ถ้าเขามีแรงปรารถนามากพอในมวลชนที่ออกมาถนนเนี่ย ให้แก้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะก็ขอสงวนเกี่ยวกับการถามตอบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ ลำดับถัดไปค่ะก็จะเชิญนะคะผู้ร่วมเสวนาของเราเนี่ยตอบคำถามในประเด็นต่างๆค่ะขออนุญาตทวนประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนะคะ การได้มาซึ่งสสรค่ะว่าจะทำยังไงให้มีความหลากหลายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนทุกอาชีพรวมถึงเรื่องสัดส่วนเพศมากขึ้นค่ะรวมทั้งบทบาทของพระสงฆ์ค่ะว่าจะมีบทบาทในการเลือกตั้งหรือว่าลงรับเลือกตั้งสสรหรือไม่ค่ะรวมไปถึงประเด็นเกี่ยวกับระยะเวลาค่ะว่าถ้าน้อยเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมในหลายๆมิติหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเสนอค่ะว่านอกจากจะเลือกตั้งสสรแล้วเนี่ยในประเด็นของกกต.ก็สมควรที่จะได้รับการเลือกตั้งด้วยหรือไม่นะคะหลังจากนั้นค่ะก็มีคำถามเพิ่มเติมค่ะว่า เป็นไปได้ไหมนะคะที่จะมีการเลือกตั้งสสรในความเป็นจริงเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ก็อาจจะสร้างความบอบช้ำในมิติไหนหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการ สอบถามนะคะความเห็นเกี่ยวกับว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการหวงแหนรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนไม่ให้ล้มได้อย่างง่ายดายอย่างครั้งถัดมาอีกค่ะก็ขอเชิญผู้ร่วมเสวนาตอบคำถามได้เลยค่ะ เชิญท่านไหนก่อนก็ได้ค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ ค่ะ
ผมจะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับ ท่านแรกที่ถามคือท่านคุณบุญยืนเนี่ยตั้งคำถามที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายของสสร ทีนี้ระบบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มันก็คงจะไม่สามารถจะประกันได้ว่าจะได้มีความหลากหลาย จากคนทุกกลุ่มใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการประกันความหลากหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในกรณีสสร จะไปพูดง่ายๆว่าให้เขาไปตั้งคนขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือนอย่างที่เป็น สมาชิกที่ไม่มีสิทธิ์ลงคะแนน มาจากกลุ่มต่างๆเนี่ยทำได้นะตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ ในส่วนของสิทธิเลือกตั้งของพระภิกษุเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญของไทยที่ผ่านมาก็ไปเขียนว่าถ้าเป็นพระภิกษุนักพรตนักบวชเนี่ย เราตัดสิทธิ์เลือกตั้งท่าน ที่มาผมยังจำไม่ได้นักว่าเหตุผลอะไรแต่ในหลายประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามนักบวช ในการที่จะลงคะแนน เสียงเลือกตั้ง นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ว่าทำไมไปตัดสิทธิ์ของพระท่านนะครับ ในส่วนเลือกตั้งกกต.นั้น ก็เป็นความคิดที่ผมเข้าใจว่าท่านคงดูแล้วว่าองค์กรอิสระในขณะนี้นะครับที่ผ่านมาที่มาของท่านน่ะดูแล้วมันไม่น่าจะอิสระ นะความหมายของท่านคือต้องการให้มีกกต.ใหม่จริงๆไม่ใช่เฉพาะมีกกต.ใหม่แม้ทั้งปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญเองก็คงอยู่ในแบบเดียวกัน ในส่วนที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจนะครับ เคยไม่ได้เอ่ยนามนะครับไม่ได้บอกชื่อนะครับ บอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยการไปเลือกสสรจะสร้างความบอบช้ำไหม จริงๆขณะนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นเลย ต้องมีการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งไม่ได้เลือกตั้งมานาน แล้วก็รัฐบาลนี่ก็ประหลาดสุดๆเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมีการเลือกตั้งทั้งนายกอบจ.มีการเลือกตั้งทั้งเทศบาล มีการเลือกตั้งทั้งอบต.ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดเดียวกันครับ นี่อย่างอุตรินะบอกจะเลือกนายกอบจ.ก่อน แล้วจากนั้นไม่รู้จะไปแบ่งเลือกเทศบาลแบ่งเลือกอบต.หรือเปล่า จริงๆถามว่าการเลือกตั้งเนี่ยแต่ละครั้งนะครับอ้างว่าใช้งบประมาณประมาณ 3,000 ล้านบาท ในกรณีนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าถ้าคิดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ก็ในกรณีลงประชามติ ใช่ไหมครับซึ่งต้องให้คนทั้งประเทศมาลงประชามติอยู่แล้วกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนายกอบจ.นายกอบต.นายกเทศบาลก็มารวบกันซะสิ ใช่ไหมตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องใช้จ่ายเงินงบประมาณอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของการเลือกตั้งแบบสล็อตเนี่ยเป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ว่าสล็อตเนี่ยมันก็จะมีตรงหนึ่งว่าเราบอกว่าแบ่งอายุคนเนี่ยสมมติเราแบ่งอายุคนอย่างที่อาจารย์พนัสพูดเนี่ย นั่นหมายความว่าคนอายุระหว่าง18นะครับถึง30ก็ต้องเลือกเฉพาะคนระหว่างอายุ18ถึง30เท่านั้น หรือว่าเราใช้ระบบที่บอกว่า นะ เรามีผู้สมัคร2กลุ่มกลุ่มอายุน้อยสมมติสั้นๆกลุ่มอายุน้อยกลุ่มอายุมาก ผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสามารถจะเลือกได้ทั้งสองกลุ่มอายุ หรือว่าเฉพาะกลุ่มอายุใครกลุ่มอายุมัน นะแต่ก็เป็นประเด็นหนึ่งแน่นอนครับที่ทำให้เราได้มีความหลากหลายในเรื่องกลุ่มอายุกลุ่มอะไรมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องการหวงแหนเนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของทางที่เราต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่ารัฐธรรมนูญมีความสำคัญกับเขาอย่างไร ในส่วนที่ ประเด็นเรื่องหมวด1หมวด2ว่าแก้ได้หรือไม่ จะขึ้นอยู่กับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนี่แหละครับ ว่าเขาเขียนหรือเปล่าเขาเขียนห้ามไว้หรือเปล่า ถ้าเขาเขียนห้ามไว้เนี่ยสสรก็ไปแก้ไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้เขียนห้ามไว้เนี่ยนะครับมันก็จะมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ หรือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้ตามมาตรา 255 ที่เป็นบทที่ห้ามอยู่
เรื่องความหวงแหนเนี่ยฮะเป็นประเด็นที่ผมสนใจมากๆนะครับ ผมคิดว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญลงไปยังไงนะครับ มันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลง ทางสังคมด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยถ้ามันจะในที่สุดแล้ว มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ระบบไอ้สสรตามที่เสนอ กันแล้วอาจจะต้องมีการปรับปรุงอะไรอย่างนี้ที่มีการเสนอเข้ามาเนี่ยนะฮะ มันทำให้คนทุกเพศทุกวัยเนี่ย มีความรู้สึกว่า เขาเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญนี้ที่แท้จริงเนี่ยนะฮะ แล้วผมเชื่อว่าในความกล้าของคนรุ่นใหม่เนี่ยอันนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากๆและถ้าเกิดเขามีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นรัฐธรรมนูญของเขานะ ใครจะมาทำลายล้างอีกเนี่ยผมคิดเขาไม่ยอมแน่ๆนะปรากฏการณ์เท่าที่เห็นอยู่ในขณะนี้มันเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับในสมัยรุ่นพวกผมมันใช่ เรามีความกลัวครับ ความกลัว มันแฝงฝังอยู่มากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญอันนี้นะเป็นฉบับของประชาชนเนี่ย แต่พอเขาเอาปืนเข้ามาเนี่ยพวกเราไม่กล้าลุกขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะมีความแตกต่างกันในระหว่างคนรุ่นผม ซึ่งแก่แล้วหมดยุคของพวกผมแล้วเนี่ยนะครับกับคนรุ่นพวกคุณ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเราออกแบบคราวนี้เราดีไซน์ มันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรออกมา แล้วในสุดทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยคนรุ่นใหม่ ทั้งหมดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญอันนี้นะเขาออกแบบเขามีส่วนร่วมจริงๆเขาเป็นเจ้าของนะอันนี้ผมเชื่อได้เลยว่า รัฐธรรมนูญที่ว่านี้จะมีความคงทนถาวรและใครจะมาทำลายอีกคงจะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ณรงค์เดชหรือว่าท่านชัยธวัฒน์มีประเด็นไหนอยากเสริมเพิ่มเติมไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ผมว่าเรื่องความหลากหลายก็ดีนะครับที่จะต้องช่วยกันคิดหลายๆด้านนะครับ ทุกแต่ละแบบมันก็มีข้อจำกัดของมันเองนะครับ ตอนนั้นที่เราเคยถกเถียงกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าเอ๊ะทำไมสสรมันควรจะ มีจำนวนที่ไม่น้อยจนเกินไปอันนี้ก็คิดอยู่บนฐานว่า เพื่อให้มันมีพื้นที่ที่ให้มีกลุ่มที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วการเลือก one man one vote เนี่ยมันจะน่าจะทำให้ในหลายจังหวัดที่ มีสสรได้มากกว่า1คนเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีกลุ่มอื่นแทรกเข้ามานะครับซึ่งรวมถึงเป็น minority เช่น สมมุติว่าเชียงใหม่มีสสรได้4คน เราก็คิดว่าอย่างนี้มันอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์ที่รวมตัวกันหรือเสนอใครขึ้นมาแล้วก็ นะครับ รวมเสียงแล้วเลือกท่านนั้นเข้าไปนะครับแต่แน่นอนอันนี้มันก็ไม่มีอะไรการันตีใช่ไหมครับในจังหวัดที่เป็น พื้นที่อุตสาหกรรมนะครับคนงานก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่นั้นแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเสนอตัวขึ้นมาแล้วก็ช่วยกัน เลือกขึ้นมานะครับแต่มันก็ไม่มีหลักประกันมันถึงมีข้อเสนอแบบระบบเป็นปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องคุยกันอีกว่าแล้วปาร์ตี้ลิสต์มันจะยังไงจะมีการกำหนดเลยไหมเป็น list เรื่อง ชาติพันธุ์มี list เรื่องแรงงานหรือมันก็จะวุ่นวายไปอีกแบบหรือว่าไม่ต้องกำหนดเลยเพียงแต่ว่ามี list แล้วก็ใครจะเสนอตัวเองว่าตัวเองอยากจะเป็นตัวแทนของกลุ่มอะไรแล้วแต่คนอยากจะเลือกนะครับก็ว่ากันไปส่วนสล็อตนั้นก็มีปัญหาแน่ๆว่า เราสล็อตถ้าในความหมายที่ว่าเราจำเป็นต้องเลือกไหมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเฉพาะสล็อตนี้เท่านั้นแล้วคนที่เสนอตัวเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนสำหรับสล็อตนี้เขาจะ register ยังไงใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับผมว่าก็ดีที่ต้องช่วยกันคิดแต่ต้องเร็วหน่อยนะครับถ้าเกิดว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกยัดสสรยังไงก็แล้วแต่นะครับโมเดลสสรแบบพรรคร่วมรัฐบาลแย่แน่ๆผมคิดว่าอันนี้ต้องยืนยันนะครับ คงต้องส่งเสียงกันแล้วก็เสนอตัวเลือกเข้ามานะครับ อันนี้รวมทั้งเรื่องความหลากหลายทางเพศอะไรด้วยผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันนะครับเรื่องพระสงฆ์ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วมันควรจะ ยกเลิกได้แล้วนะครับที่ห้ามนักบวชห้ามพระสงฆ์โหวตไม่ว่าจะโหวตอะไรนะครับ ส่วนเรื่องความกังวลว่าระยะเวลาที่จำกัดเร่งเกินไปจะทำให้รับฟังความเห็น ไม่เพียงพอไหมก็ผมคิดว่านี้ คงจะถกเถียงกันได้นะครับแต่ตอนนี้กรอบที่เสนอกันมาน้อยที่สุดคือ120วันมากที่สุดคือ240วันใช่ไหมครับ ก็คงถ้ามันผ่านเข้าไปสู่วาระ2จริงคงมีการคุยกันเรื่องนี้แต่ว่าที่สำคัญน่าจะมากกว่าก็คือว่า ความหลากหลายในสสรและก็กระบวนการ นะครับระหว่าง ที่มีสสรเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร ที่จะคือไม่ใช่แค่เวลานะครับมีเวลาแต่ไม่มีกระบวนการหรือสสรไม่มีความหมายหรือทำให้สสรเนี่ยมันถูกปล้นไปถูกครอบงำด้วยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้ เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เลือกตั้งกกต.พร้อมสสรอะไรไหมก็ มีบางคนก็เสนอแบบนี้นะครับ ถ้าร่างรัฐธรรมนูญผ่านไอ้ร่างให้มีสสรผ่าน นะครับลงประชามติผ่านหลังจากนั้นให้ยุบสภาเลยครับแล้วก็เลือกตั้งสสพร้อมเลือกตั้งสสรด้วยก็มีนะครับแต่หมายความว่ามันก็มีความคิดที่จะให้เลือกประชามติพร้อมกับหรือสสรเลือกสสรพร้อมกับการเลือกตั้งอะไรอย่างอื่นถ้ามันลงตัวมันก็ดีนะครับแต่ผมยืนยันนะครับ อย่าไป หลงคารมนะครับว่าเงิน 3,000 ล้านเงิน 5,000 ล้าน มันสิ้นเปลืองเกินไปสำหรับประเทศนี้ใช่ครับเราตอนนี้ประเทศอยู่ในช่วงที่ต้องรัดเข็มขัด แต่ถ้าเราไปดูการจัดสรรงบประมาณนะครับ ของรัฐบาลของหน่วยงานราชการต่างๆเราจะรู้ว่ามีหลายเรื่องนะครับมีเงินอีกจำนวนมากที่มันน่าเสียดายไม่ควรจะไปใช้เยอะตัดตรงนั้นตัดตรงนี้ผมว่าเหลือเฟือครับ ตั้งสสรได้ 5-6 รอบ นะครับมีรายจ่ายงบประมาณเยอะแยะ เวลาสวตั้งคำถามว่าทำไมต้องยอมเสียเงิน 3,000 ล้าน 5,000 ล้านเพื่อตั้งสสรไปดูครับค่าใช้จ่ายของการมีสวปีหนึ่งกี่พันล้าน ไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนนะครับค่าใช้จ่ายในทั้งระบบนะครับผู้ช่วยผู้ติดตามเบี้ยประชุมอะไรต่างๆเป็นพันล้านเหมือนกันต่อปี ถ้าอย่างนั้นให้เลือกเลยครับว่าประเทศไทยประชาชนอยากมีสวหรืออยากมีสสร อันไหนแพงกว่ากัน นะครับคุ้มค่ากว่ากัน นะครับก็ สุดท้ายผมคิดว่าเรื่องความหวงแหนของรัฐธรรมนูญผมก็เห็นคล้ายๆกับ หลายๆท่านนะครับผมว่ามันคงจะเป็นเรื่องพัฒนาการของสังคม นะครับแล้วความตื่นตัวทางการเมืองซึ่งมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และเรายังอาจจะยังไม่เคยรู้สึกว่ามีรัฐธรรมนูญที่ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากอำนาจประชาชนจริงๆสักครั้ง ผมเชื่อว่าถ้าเราได้สัมผัสเราได้ต่อสู้กันจนบรรลุรัฐธรรมนูญแบบนั้นได้ผมเชื่อว่าคนหวงแหน นะครับและจริงๆ อันนั้นก็คงต้องช่วยกันนะครับแล้วก็คงมันจะดีขึ้นตามลำดับและที่สำคัญอย่างที่ผมย้ำไปแล้ว ถ้ามีการฉีกรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ ผม ชวนรณรงค์เลยนะครับ รวมตัวกันให้ได้แล้วทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไม่ต้องมีสสรเลยมีของสภาประชาชนแข่งกับคณะรัฐประหาร แล้วรัฐธรรมนูญแบบนี้แหละครับจะเป็นที่หวงแหนที่สุด นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญอาจารย์ณรงค์เดชกล่าวอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ครับประเด็นแรกความหลากหลายนะครับผมยกตัวอย่างนี้สมมุติเราใช้ระบบคล้ายๆ ใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งคล้ายๆบัญชีรายชื่อนะฮะ สมมุตินะครับกลุ่ม LGBT เขาเสนอ list ของเขา5คน เลือกทั้งประเทศเข้ามาแน่ครับผมรับประกันเลยถูกไหมครับ เพราะคนที่เป็น LGBT ก็เลือกกลุ่มเขา เข้ามาแน่ครับเพราะคะแนนอยู่ในแต่ละเขตมันรวมกันอาจจะไม่มากพอ นะครับอาจจะได้ที่กรุงเทพนะครับถ้า18คนอ่ะอาจจะได้แต่ต่างจังหวัดนี่ไม่แน่หรอกครับ นะครับต่างจังหวัดนี่ไม่แน่ นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ก็เหมือนกัน ถ้าเป็น list กลุ่มชาติพันธุ์เองหรือท่านจะไปรวมกับกลุ่มอื่นก็ได้นะครับ เป็น list ที่ยาวขึ้น ใช่ไหมครับมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่ม LGBT ไปรวมด้วยเสียงก็จะมากขึ้นมันก็จะคิดเป็นสัดส่วนครับ นี่ทั้งประเทศนะครับนี่ข้อที่1ข้อที่2ครับในเรื่องหลักการนะครับผมไม่ติดข้องไม่ขัดข้องอะไรเลยถ้าพระสงฆ์นะครับจะมีสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้ง นะครับแต่ยังติดนิดนึงถ้าจะลงสมัครนะครับ แล้วท่านต้องทำวัดอยู่นะครับ <laughs> นะครับผมเรียนท่านอย่างนี้มันหลักมันอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ครับมันอยู่ที่ว่าโลกียะโลกุตตระ โลกียะคือเรื่องทางโลกโลกุตตระคือเรื่องทางธรรม นะครับ พระสงฆ์ โดยสมมุติฐานว่าท่านน่าจะไปทางธรรม นะครับนี่ก็เป็นทำให้กฎหมายเลือกตั้งแต่เก่าๆย้อนมาเลยครับจะเขียนแยกในส่วนนี้ให้ท่านไปมุ่งบรรลุนิพพาน นะครับในขณะที่ รัฐจะต้องเป็นกลางทางศาสนาครับ และถ้าคนเป็นพลเมืองของรัฐ เขาต้องมีสิทธิ์มีเสียงในการกำหนดชะตาอนาคตความเป็นไปของรัฐ คำถามก็คือว่า เราจะเปลี่ยนกรอบความคิดนี้ไหม แต่เดิมโลกียะโลกุตยะให้แยกกัน แต่อันใหม่เราจะเปลี่ยนไหม สากลก็แทบไม่มีใครจำกัดนะครับเคยมีบราซิลจำกัดอยู่ประเทศเดียว นะครับจำกัดที่นักบวชในคาทอลิกที่จะมา ลงสมัครไม่ได้แต่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ประเด็นต่อมาครับเรื่องเศรษฐกิจการประชามติจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจไหม ผมลองมองอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าจะต้องมีการออกเสียงประชามติจริงมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหนึ่งพิมพ์บัตรครับ การที่ไปจ้างให้พิมพ์บัตรเลือกตั้งบัตรออกเสียงประชามติ รัฐก็ต้องใช้จ่ายเงินก็ต้องไปจ้างโรงพิมพ์โรงพิมพ์ก็ต้องจ้างคนงาน คนงานก็ต้องไปซื้อข้าวกิน นะครับสองครับค่าใช้จ่ายครับในการเป็นเบี้ยเลี้ยงเป็นจำนวนมากนะครับของกกน.กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่เป็นเงินมาเยอะนะครับเพราะต้องมี 4-5 คนอยู่ในหน่วย ใช่ไหมครับดังนั้นการที่เอาเงินไปใส่กรรมการประจำหน่วยในด้านหนึ่งนะครับเขามีเงินเขาก็เริ่มใช้ครับ นะครับในคิดในแง่ดี และถ้าสมมุตินะครับผมเทียบกับถ้าเป็นสสนะครับโอ้โหเงินสะพัดครับถ้าเป็นเลือกตั้งสสนะครับ ใช่ไหมครับเงินสะพัดมากส่วนจะสะพัดยังไงผมไม่แน่ใจ นะครับก็มีประมาณนี้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้นะคะกิจกรรมการเสวนาในหัวข้อสสร.แบบไหนที่คนไทยต้องการก็ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ร่วมเสวนาทั้ง 4 ท่านค่ะ ฝากอะไรสักเล็กน้อยค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่ท่านพนัสก่อนเลยค่ะ
ผมก็มีแต่เพียง ว่า ผมในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับผมคิดว่า ผมมีความรู้สึกร่วมนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในความต้องการอยากจะเห็น คนไทยเราเองเนี่ยมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ด้วยตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรัฐธรรมนูญ ของคนไทยเรานะ คนไทยเราทุกคนเป็นเจ้าของ และก็รัฐธรรมนูญนั้นควรจะต้องอยู่กับเราไป ตลอดกาลนาน
ในส่วนของการที่มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะกังวลว่า จะเป็นการต่ออายุรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ ก็ขออย่ากังวลนะครับ เพราะว่าสสรเนี่ยไม่ได้ต่ออายุรัฐบาล ครับแล้วสสรเมื่อ เดินไปแล้วเนี่ยจะมีการยุบสภามีอะไรกระบวนการที่จะได้รัฐธรรมนูญใหม่มันยังคงเดินต่อไปไม่ติดขัด ส่วนการที่ท่านไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยแล้วรัฐบาลชุดนี้มาโดยไม่ชอบจะไล่รัฐบาลเนี่ย ก็ยังสามารถไล่รัฐบาลออกไปได้ ไม่ติดขัดเลยนะครับการมีสสรไม่ได้ทำให้รัฐบาลจะบอกว่ามีสสรแล้วคุณมาไล่ฉันไม่ได้ไม่เกี่ยวครับ
ผมก็จริงๆประเด็นสำคัญผมพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรฝากก็ สัปดาห์หน้าก็คิดว่าจะมาสังเกตการณ์การชุมนุมวันที่ 19 นะครับ ก็ พบกัน
ผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่า มันมีคำว่า democracy คือประชาธิปไตย กับ democratization กระบวนการทำให้เป็นประชาธิปไตย เราอาจจะไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบในวันนี้ครับ แต่ที่เราทำกิจกรรมแบบนี้แต่ที่เรากดดันจนมีสสรแบบนี้มันเป็นกระบวนการที่ทำให้ไปสู่ประชาธิปไตย นะครับ ผมเรียนอย่างหนึ่งครับ เราไม่อาจที่จะได้ตามใจเราทุกอย่างในวันนี้ มันมีความจำเป็นครับ เพื่อ ถ้าเรายอมถอยก้าวหนึ่งเขายอมถอยก้าวหนึ่งหาทางออกร่วมกันนะครับ อย่างน้อยๆมันจะไม่เกิดความ ขัดแย้งจนถึงขั้นปะทะนองเลือด ลองคิดดีๆครับถ้าเราต้องการประชาธิปไตยเลยสมบูรณ์แบบ ผมเชื่อว่ามันจะมีการปะทะนองเลือดหรือจะมีการอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าเราคิดว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยและบอกได้เลยนะครับด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้อัตราเร่งมันมาเร็วขึ้น ในสมัยผมเป็นเด็กอัตราเร่งทางประชาธิปไตยต่ำมากครับ แต่ทุกวันนี้ผมว่าอัตราเร่งมันมาเร็วมาก ถ้านะครับท่านลองคิดดีๆวันนี้ลองไปประนอมบ้าง นะครับประนอมบ้างได้เราได้บ้างเรายอมถอยให้เขาบ้างเพื่อจะเดินไปได้ นะครับและวันหน้าค่อยขยับข้อเรียกร้องไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าวันหนึ่งครับเราจะมีประชาธิปไตยที่อำนาจสถาปนาอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนจริงๆครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสำหรับ